สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องวิพอร้านบ้านปัญญานะคะ มีโต๊ะหมู่บูชาไม้สักแท้มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับชุดนี้เป็นไม้สักทองนะคะ แล้วก็เป็นไม้สักแท้นะคะ ทั้งหมดนี่เลยนะคะสำหรับขนาดตัวนี้นะคะเอ่อยาวจากซ้ายไปขวามาถึงว่าทางจุดจุดนี้นะคะ มาถึงจุดนี้สองเมตรห้าสิบแล้วก็ตรงฐานตรงนี้สูง สี่สิบ นะคะ ถ้าสูงรวมฉากตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่เมตรหกสิบแต่ถ้าเกิดว่าจะวัดความสูงจากพื้นมาถึงตัวท็อปตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะคะส่วนส่วนของความลึกเนี่ยมันก็จะแยกเป็น สอง แบบนะคะ ก็คือลึกตรงนี้มันจะเป็นตัวต่อนะก็คือทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งชิ้นส่วนก็คือในท่อนของลูกหมูตรงนี้นะคะหนึ่งชิ้นส่วนแล้วแล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง ชิ้นส่วน แล้วก็ซ้ายขวาอีกอย่างละหนึ่งก็จะเป็นทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นส่วนนะคะโอเคนี่นะมันจะลึกเนี่ยตรงนี้สี่สิบแล้วก็ตรงนี้ถ้ามาตรงนี้เนี่ยแปดสิบเซนติเมตรโอเคข้างล่างก็จะมีเป็นลิ้นชักเก็บของน้องวิพอดึงออกมาเลยค่ะ จะเป็นเก็บของแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขนาดใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็น่าจะติดรางเลื่อนด้วยใช่ไหมโอเค แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นถาดวางของไหว้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดบอกว่า ต้องการใหญ่กว่านี้ก็ได้เลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยมันยังไม่เต็มฝาผนังเห็นไหมคะคุณผู้ชม ต้องการให้ยาวเต็มฝาผนัง หรือว่าจะต้องการให้แบบว่ายกสูงขึ้นมา ก็คือเหมือนว่าฐานเนี่ยอันนี้มัน สี่สิบ เนาะถ้าต้องการให้สูงขึ้นมาประมาณสัก หกสิบ แปดสิบ ฉากก็จะให้เอาไปเต็มข้างฝาอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม และถ้าเกิดว่า ตรงเนี้ยจะให้ยื่นมาตรงนี้คือมันทำได้หมดนะคะคุณผู้ชมขอให้บอกมานะคะโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า add ไลน์มาเลยนะคะ at t t e a k นะคะ T Thailand E England A N มด K King นะคะ แล้วพบกันที่ร้านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องวิภามากเลย แล้วพบกันสวัสดีค่ะ